สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สี่ร้อยนะครับผมก็นะครับตอนนี้ครับทุกคนเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่ร้อยแล้วนะครับพี่ท็อปนะครับต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับผมที่นะครับคอยสนับสนุนคอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้พี่อยู่ตลอดเลยเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สี่ร้อยแล้วก็พี่นะครับผมจะเป็นแรงแกนนะครับเช่นเคยนะครับผมแต่งตัวไก่นะครับเป็นสายฟรีเลยนะครับทุกคนไปปักธงในโซนนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของน้องเอวานั่นเองนะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วนะครับเป็นอดัมไปแล้วนะครับรอบนี้ก็เป็นเอวานะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับแล้วก็ครับผม อี พี นี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสบู่ทูรูเธอแล้วนะครับเช่นเคยตอนนี้ก็อยู่แรงแกนนะครับแต้ม สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับทุกคนช่วงนี้แต้มขึ้นวันละ สองสามพัน แต้มเลยนะฮะโอ้โหเล่นแบบเยอะมากนะครับเล่นแบบบ้าคลั่งนะครับทุกคนแล้วก็ครับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้เนาะจะเป็นทรงผมสาวขึ้นยักษ์แล้วก็ป่าแป้ง แล้วก็จะเป็นเสื้อ Heroic season ยี่สิบเอ็ดครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็จะเป็นรองเท้าสีดำนะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วก็ท่าทางวันนี้ก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นก็พวกท่าสายฟรีเช่นเคยนะครับทุกคนนี่จะเป็นพวก ท่าของควงนะครับแล้วก็ Baby Shark อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ท่าโจ๊ะนะครับเช่นเคยท่าตีก้นนะฮะ แล้วก็ท่าอะไรไม่รู้แล้วก็จะเป็นพวกท่าแรงแกนแล้วก็ท่าถ่ายแรงเนาะ แล้วก็ท่าปักธงเช่นเคยนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะสำหรับท่าทางครับแล้วก็ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรานะครับไปปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้องยี่สิบห้าคนเลย แล้วก็ห้องนี้ครับไม่ค่อยตึงเลยนะครับผม รู้สึกว่าคนตึงๆนะครับจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรายืนแอคไหมไม่ได้เอาท่า skin ปืนมาอีกแล้วนี่ควงสว่านเนี่ยแล้วกันนี่โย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 เข้าให้ แล้วก็ Baby Shark จุดจุดดนะฮะแล้วก็โจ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 เข้าให้หนึ่งทีเฟี้ยว ทำไมห้องมันคนน้อยๆวะทุกคน เกมมันทำแบบห้องมาหลอกตาแน่เลยนะครับผมแบบ เขียนชื่อแบบ ชื่อตัวเลขอะหลอกว่าแบบคนในห้องยี่สิบสี่คนนะยี่สิบห้าคนนะอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน ผมละเศร้านะครับผมอะไรกันครับเนี่ยนี่แดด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 แล้วก็เดี๋ยวเราปักธงเลยไหมทุกคนต้องจัดแล้วแหละจังหวะนี้มาครับหนึ่งสองสาม
Shit too high, wasabi, let me go in on your body, make you.
นั่นมีคนแบบมาดูผมด้วยเฮ้ย มันสนใจผมว่า เฮ้ยทุกคนไอคนนี้มันสนใจผม แล้วก็ตีตูดใส่มันหนึ่งที อันนั้นแน่ นี่นี่ก็มาดิครับก็มาดิครับโยโยโยเขาให้นี่ อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ปักไปหนึ่งทีตึงตึงฝั่งนู้นแบบเขาสร้างกำแพงไททันกันอยู่ทุกคนดูดิกำแพงส้มๆอ่ะ มันสีส้มเหมือนไททันไงทุกคนผมเลยแบบคิดว่ากำแพงไททันนะฮะ ถ่ายถ่ายถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรง อันนั้นแน่เฟี้ยวเฟี้ยวจัดเฟี้ยวเกินแบบเฟี้ยวสุดแล้วจริงบอกเลยว่าเฟี้ยวสุดในรุ่นนะฮะจังหวะนี้ไอ้ท็อปมันของจริงนะฮะทุกคนนี่ควงควงควงไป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 ตึงธรรมดาค่ะพิมพ์ไป ธรรมดาค่ะ สุดสวย นี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆธรรมดาค่ะสุดสวย <laughs> คือแบบตัวตึงตัวตึงอะครับตัวตึงแบบตัวตึงพนมเปญอะครับน้องๆเข้าใจไหมฮะโอ้ยเอ้ยเอ้ยผู้สาวเขาอยู่แรงแกนเหรอเนี่ย เอ้าแล้วใครอยู่แรงแกนไว้กามอ๋อกามทองนะฮะ แล้วก็กดหัวใจไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่ของจริงจัดไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็ทยอยออกหมดแล้วนะครับแต่ว่าไอเชียนี่มันวิ่งมาไล่ตีหัวผมอะไรกันครับเนี่ยดูดิมันวิ่งจะไล่ตีหัวผมเฉยต้องหลบแบบดิจิตอลนะฮะทุกคนแล้วคือมันมีคนมาปาใครมันมาปาวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเศร้านะฮะทุกคนไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับผม let's go ดีกว่านะครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมตอนนี้ครับคนในห้องยี่สิบสี่คนเลยนะครับทุกคนคนเยอะมากๆนะครับโซนอัปเดตใหม่เนาะ เราไปหาใครดี อยากแบบ ไปย่อใครสักคนนะฮะคนนี้ไหม น้องเอวาเหมือนกันปะเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อบีมหรอ ย่อๆหน่อยละกันย่อๆเขาไม่รับย่อทุกคน นี่เราตีตูดเอาต้องยืนฝั่งนี้ทุกคนต้องต้องยืนฝั่งนี้นี่ตีตูดใส่นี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 ่ <laughs> น้องเขาไม่ย่อกับผมอ่ะ น้อง เขาไม่ย่อกับไก่จนโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ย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  ใจเย็น พี่บ่าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนหัวขาวด่าทุกคน เฮ้ยพี่บ่าวใจเย็นก่อนอีไก่จนราคาต่ำ <laughs> โอ้ยโอ้ยแสบโอ้ย แสบแสบอ่ะโอ้โห แรงอ่ะเฮ้ยเขาด่าแรงอ่ะ เฮ้ยแรงนะเราอ่ะ อะไรกันครับเนี่ยนี่นี่ควงควงควง โยโยโยเข้าให้ สมแล้วที่เสพอือหือ เฮ้ยผมงงอ่ะเขามาด่าผมทำไมวะเนี่ย อะไรนาไทยวะ ฮะอะไรวะเฮ้ย ด่าทำไมเนี่ย เฮ้ยผมงงเลยทุกคนแม่งมาด่าผมเฉยเลยหัวขาวเนี่ยต้องปักธงอัดหน้าเลยไหมอ่ะ ไอชิบหาย อีกระจอกกากโอ้โห อือหือ ดูถูก เอาพิมพ์ผิดทุกคนดูถูกคนอื่นเกินไปเปล่า ฮะมึงดูถูกคนอื่นเกินไปเปล่า ไปไถนาเถอะนะจ๊ะโอ้โห พิมพ์ไป คลิก ดู โปรไฟล์ กูยังนี่จัดไปครับผมคลิกดูโปรไฟล์กูยังโง่สภาพเน่าๆเฮ้ยถามก่อนมึงคลิกดูโปรไฟล์กูยังเฮ้ยมึงคลิกดูโปรไฟล์กูยัง มึงคลิกดูโปรไฟล์กูยังเออเออคลิกดูโปรไฟล์กูยัง พิมพ์ไป แต่งไก่และ เผือกมาด่านี่ไอชิบหายมาทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยนะครับนะครับทุยโอ้โหมาทุกคนปักธงอัดหน้าเช่นนี้แม่งเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm
นี่แอคแรงใส่หน้าแม่งด้วย มึงอะโง่โห มึงสิโง่ นี่มึงสิโง่นี่จัดไปเออนี่นี่นี่มึงสิโง่ไอ้ไฟ อืมไม่กดดูโปรไฟล์หรอก่อนด่าคนอื่นอะ ไม่กด ดูโปรไฟล์หรอนี่จัดไปเฟี้ยวๆเออเออหนูไม่กดดูโปรไฟล์หรอจ๊ะฮะไอ้กระจอกอืมอืม ด่าคนเขาไป ทั่ว ไอ เด็กโง่นี่จัดไปเฟี้ยวๆอือหือ อือหือต้องโดนไอ้ชิ้นมึงต้องโดนนี่ปากแปะนุ่นก็ปลายแกปลายแก นี่ถ่ายแรงไปรัวๆถ่ายไปรัวๆนี่มีแบบกูเปล่าเฮ้ยมึงมีแบบกูไหมมีแบบกูไหมจ๊ะ อย่าเหวออย่าเหวออย่าเหวอไอ้น้องอย่าเหวออย่าเหวออย่าเหวอขอร้อง นี่อย่าเหวอขอร้องอย่าเหวอขอร้อง อย่าเหวอครับไอ้ไฟสภาพ พิมพ์ต่อทุกคน งงไปดิ ไอ้ กระจอกนี่งงไปดิไอ้กระจอก ถึงกับเหวอทุกคนดูดิแม่งพิมพ์ไม่ออกอ่ะ เนี่ยดูดูเหวอแม่ง <laughs> ถึงกับเหวอถึงกับเหวอ ถึงกับ เหวอ ไอไฟนี่ถึงกับเหวอไอไฟ จัดไปเฟี้ยวๆนี่ปักปักปักรัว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 อันนั้นเนี่ยนี่แอคบอกเลยแอคแอคแอค สภาพ สภาพ ด่าคนอื่นไม่ดูตัวเองนี่นี่จัดไป อะไรเหวอพ่อโอ้โหมันด่าพ่อผมอีกแกมันด่าเป็นเด็กเลยแบบด่าพ่อล้อแม่เนี่ยฮะเป็นไรเป็นไรก่อนเป็นไรกับด่าพ่อล้อแม่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยหนูเป็นไรครับหนูเป็นไรอ่ะหนูเป็นไรจ้าหนูบอกพี่ดิเร็วหนูบอกพี่ก่อนเร็วว่าหนูเป็นอะไรโอ้โห โอ้กูผู้ชายครับ กูผู้ชาย ครับไอสวะนี่กูผู้ชายครับกูผู้ชายครับโอ้โหด่ากูเป็นเคอรี่ไอชิบหาย ไอกระจอกนี่พิมพ์ต่อพิมพ์ต่อ ไอกระจอกนี่ไอกระจอกนี่ไอกระจอกนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนเจอ เดนสังคมเฉยอะไรกันครับเนี่ยไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับผม let's go ดีกว่านะครับเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับทุกคนขอด่าอีกนิดนึงก่อนแล้วกัน ไปละไอโง่นี่ไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะนะครับตอนนี้คนในห้องยี่สิบสามคนเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าห้องนี้จะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนมีแต่แบบน้องๆนะครับดูดิ แหมปิดเทอมกันแล้วเหรอครับนี่เรายืนแอคตึงๆเท่ๆพี่ท็อปไปแอบเปลี่ยนท่ามาเปล่าวะ ใช่ไหมทุกคนผมรู้สึกว่าผมไปแอบเปลี่ยนท่ามาแน่เลยไอ้ท่าสองอันเนี้ยมันมาจากไหนไม่รู้นะฮะช่างหัวมันนะครับผม นี่อุ้ยด้านหลังบอกตัวดำจังวะสั้น อะไรกันครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดอกไม้แกงนี้หน่อยละกัน นี่ แล้วเขาจะนั่งจ้องมองอะไรกันอยู่วะเนี่ยทุกคนดูดิ เขาสวมหัวทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> เขาทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย เดี๋ยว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 นี่มันคือการสวมหัวแบบดิจิตอลเลยปะเนี่ย แรง อ๋อเล่นแรงไหมหุยหุยพิมพ์ไป เรา เล่นไม่ได้ค่ะนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยเราต้องปักธงเลยไหมทุกคนจังหวะเนี้ยมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
In the club, go!
มีคนบอกไปไกลๆไปด้วยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โหดจังวะ โหดจังวะ นี่ให้หัวใจไปหนึ่งทีแล้วก็นี่ ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้ มีคนมามุงเต็มเลยอ่ะนี่นี่เอาเรื่องจัดนะฮะหัวฟ้ามันชอบผมแน่เลยไอหัวนักแข่งด้วยนะครับผมไอไอหัวทรงหัวจุกอ่ะเห็นไหมไอหัวแหลมๆอ่ะซูเนโอะอ่ะทุกคนไอหัวซูเนโอะอ่ะ แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีทุกคน แจ่มแจ่มไอหัวฟ้ามันต้องมีใจผมแน่นอนนะมันชื่อไอดินนะฮะเฮ้ยมันชื่อไอดินจริงนะทุกคน ชื่อมันเขียนเลยนะครับผมว่าไอดินนะฮะไอน้องคนนี้เขาไอ้นี่ผมอยู่นี่จัดไปแจ่มแจ่ม หวังว่าห้องนี้นะฮะคงไม่ไม่มีใครมาด่าผมนะครับทุกคนเมื่อกี้น้องหัวขาวคนนั้นไล่ผมไปไกลๆด้วยอะไรกันครับเนี่ยผมเศร้าเลยนะทุกคนแบบไล่ไปไกลๆเฉยเอ้า เอ้า ปลาอีกแก อะไรกันครับเนี่ยช่วงนี้แบบคนในโซนเขานิยมแบบปาน้ำแข็งใส่กันหรอว่าแบบเหรียญทุยเหรียญมันแบบขายถูกขนาดนั้นเลยเหรอว่าผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน สงสัยมากนะฮะเหรียญในโซนมันขายถูกขนาดนั้นเลยเหรอ เออถูกจริงนะฮะเหรียญละหนึ่งอ่าเหรียญนะครับทุกคนอันละหนึ่งเหรียญนะฮะโอ้โหถูกชิบเป่งเลยอะไรกันครับเนี่ยแป๊กทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็ทยอยออกกันหมดแล้วเนาะ ไอ้นี่มันก็ปาผมอือหืออะไรครับเนี่ย มันเอ๋อทุกคนมันเอ๋อแล้วผมต้องวิ่งผมต้องรีบวิ่ง อะปะจะเฮ้อจะปะจะเกะ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลนะฮะทุกคนไปทุกคนผมว่า let's go ดีกว่านะครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะอีกแล้วนะครับตอนนี้คนในห้องยี่สิบห้าคนเลยแต่ทำไมมันดูเหมือนแบบ ไม่ยี่สิบห้าคนวะทุกคน ดูดิ มันเหมือนยี่สิบห้าคนตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนเฮ้ยเกมเกมเกมหลอนแล้วผมว่าเกมแม่งหลอนแล้วจริงอะไรกันครับเนี่ยเอ้าโอ้โหแหมเรากำลังจะกดท่าแรงแกนแอคหน่อยละกันนี่เฟียวเฮ้ยมันเหมือนยี่สิบห้าคนตรงไหนวะเนี่ยทุกคน ผมว่าเกมแบบมันแบบขายฝันแหละผมว่ามันไม่ใช่ยี่สิบห้าคนแล้วแหละไอ้ยี่สิบห้าคนเนี่ยมันน่าจะแบบทำเลขมาหลอกนะครับทุกคน เฮ้ย มันเหมือนยี่สิบห้าคนตรงไหนผมนับยังไม่ถึงสิบห้าคนเลยนะเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ยทุกคนลองนับดูนะอ่าเดี๋ยวผมแพนอ่ามุมกล้องให้นับนะครับทุกคนดูมันเหมือนยี่สิบห้าคนตรงไหนวะเนี่ย ดูดิ มันไม่ถึงนะฮะอะไรกันครับเนี่ยนี่เราควงควงควงหน่อยแล้วกันนี่จัดไปเฟี้ยวๆเฮ้ยมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยละกันนะครับผมตรงนี้แหละมาครับหนึ่งสองสาม
空のバカ。
นี่จัดไปแจ่มแจ่มเลย แล้วก็โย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 เข้าให้หนึ่งที เฟี้ยวๆเลย นี่จัดไปเฮ้ยเนี่ยเนี่ยผมว่าตอนเนี้ยมีมีสิทธิ์ที่แบบจะยี่สิบห้าคนแล้วนะครับผม ควงสว่านหนึ่งทีนี่โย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  <laughs> มีคนแอบมาดูด้วยทุกคนไอหัวขาวด้านหน้ามันชื่ออะไรเนี่ย เบบีนะฮะอุ้ยคนบ้าอะไรชื่อที่รักนี่ให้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 หัวใจหนึ่งทีให้หัวใจให้หัวใจ ชื่อที่รักเฉยแหม ไอเราเราเราเนี่ยแบบชื่อเบฟนะฮะเราชื่อเบฟนะครับนี่โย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 นี่ย่อย่อย่อให้ดอกไม้ด้วยหนึ่งทีโอ้โหไอไอนี่มันต้องหวั่นไหวกับผมแน่เลยทุกคน มันต้องหวั่นไหวกับผมแน่นอนจริง ให้หัวใจด้วยหนึ่งทีแจมแจมนี่แจมแจมแล้วก็ปักไป บึ้มเข้าให้แล้วก็ถ่ายแรงด้วยไม่ แล้วก็ควงควงควงโยโยโยเข้าให้แล้วก็ เบบี้ชักจืดจืดดืดดืดดืดนะฮะ ให้หัวใจน้องๆไปมีน้องมาย่อเต็มเลยนะครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้ มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะคนก็แบบมันไม่ถึงยี่สิบห้าคนเกมแม่งเกมแม่งหลอกอ่ะเกมแม่งหลอกอ่ะผมพูดตรงแล้วเกมแม่งหลอกจริงนี่ให้หัวใจน้องไปไปทุกคนผมว่า let's go ดีกว่านะครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมห้องนี้คนแบบแม่งเยอะของจริงมาดูดิโอ้โห โอ้โหแบบเยอะมากนะฮะห้องนี้ดูดิ แบบยืนกองกันไปโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะยืนเป็นมดเลยนะฮะทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องปักธงแอคเราไหมคนเยอะอย่างเงี้ยเราแบบต้องต้องต้องปักธงแล้วจริงจังหวะเนี้ยนี่ปักธงเอ้ยเอ้ยเอ้ยปักเลยก็แล้วกันนี่จัดไปเฟี้ยวๆอย่ารอช้านะฮะทุกคน แอคแรงแอคแรงหน่อยละกันแอคแรงแอคแรงนี่แอคแรงแอคแรง หนึ่งทีเฟี้ยวๆปาดอย่างตึง นี่นี่นี่จัดไปโยโยโยนี่ แล้วก็ เตะตูดเตะตูดฮะเตะตูดฮะ พิมพ์ไปมอดค่ะมอดค่ะนี่จัดไปครับผมไม่รู้ว่ามันจะเชื่อหรือเปล่านะครับไอ้คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยสิทธิ์สมิงนะฮะโอ้โห เกิดปีโอ้โห พิมพ์พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ มอดค่ะพี่นี่จัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยว มอดค่ะพี่นี่โยโยมันจะเชื่อป่าวะเพราะว่าผมไม่เอาท่า skin ปืนมาเลยนะครับทุกคน มีเลยอะแต่ท่าสายฟรีนะครับผมไม่มีท่าไหนเติมเลยนะยกเว้นท่าปักธงเนี่ย นี่แอคแรงแอคแรง ด้านหลังมันตีหัวกันเฉยอุ้ยจับปัดจ้ะเฮ้ย หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะทุกคนดิจิตอลอ่ะแบบหลบแบบดิจิตอลนะฮะอะไรกันครับเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบเริ่มติดไอ้ดิจิตอลอีกแล้วนะครับนะทุยเนื่องจากห่างหายจากไอ้ดิจิตอลมาเป็นเวลาประมาณโอ้โหหนึ่งปีโอ้โหนานมากนะฮะไอ้หลบแบบดิจิตอลผมเนี่ย นี่ปักต่อปักทอปึ้มเข้าให้อีกทีอีกทีเปิ้ปึ้มเข้าให้ แล้วก็ทาแรง นี่ แม่งเท่จัดนะฮะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับ อี พี นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผม และก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว